สวัสดีครับ ผมเด็กชายนรวิทย์เรืองศรี นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านนางกำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ผมทำอาชีพเป็นศิลปินหนังตะลุงครับ ชื่อว่าหนังนายศิษย์ชายน้อยครับผม
ไอ้จินจะเดินทางอย่างตวนตี แล้วนางมานบากหน้าโจรณีแล้วมุ่งไปตีกุดอาจารย์ตะน้อง
ยายอันมันก็อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กนู่นแหละ เพราะว่า ยายเป็นคนดูแล ซึ่งก็ มันรักในทางนั่งลุงพันเนียตั้งแต่เด็กๆเลย ตั้งแต่อายุประมาณสักสามขวบตรงไหนนะเป็นน้องโฉกันนะ ซึ่งก็พอหลังจากนั้นก็ ยายเสีย พอยายเสีย มันก็อยู่กับป๋ากับเนี่ยช่วยกันเลี้ยงค่ะ ช่วยกันเลี้ยง ดูแลตัวเองทำงานบ้านเอง ทำทุกอย่างเพราะแม่เขาก็ไม่สมบูรณ์ ทำงานพอได้เลี้ยงตัวเองความลำบากของน้องนายก็เยอะเลยแต่ดีอย่างมันเก่งแต่ดีคือมัน รู้จัก ดูแลตัวเองอะนะ พอได้ไม่ต้องลำบาก ผีป่านาอาเร แต่เนี่ย
เด็กชายนรวิทย์เรืองศรีหลังจากเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนก็ได้เดินทางกลับไปบ้าน เมื่อถึงบ้านก็ได้จัดแจงทำงานบ้านที่ตนเองได้รับมอบหมาย เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน จัดเก็บบ้าน ซักผ้า และเมื่อเวลาว่างมีกิจกรรมที่จำเป็นหลายๆอย่าง เก็บขยะ ช่วยจิตอาสาของชุมชน และโดยเฉพาะ การยึดถือชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงชีพ ไว้รับประทาน ในครัวเรือน ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่เด็กชายนรวิทย์เรืองศรีหลังจากเลิกเรียนจะปฏิบัติเป็นหน้าที่หลัก สำคัญของตนเองอยู่เสมอ ซึ่งทั้งนี้ ได้นำผลผลิตไปแจกจ่ายอย่างครอบครัวและเพื่อนบ้าน และในเมื่อเวลา ใกล้ค่ำก่อนนอนของแต่ละวัน เด็กชายนรวิทย์เรืองศรีจะฝึกหัดเรียนรู้ศึกษาทบทวนตำราเรียน และการแกะหนังตะลุงโดยเรียนรู้จากครูพักลักจำและช่องทางโลกออนไลน์ ทั้งนี้ฝึกฝนจนสามารถแกะหนังตะลุงจำหน่ายและรับงานแสดงหนังตะลุงได้ มีรายได้จุนเจือครอบครัว และสามารถช่วยเหลือสังคมสร้างสรรค์สังคมในงานต่างๆ อย่างมีจิตอาสา ด้วยหน้าที่ของตนเองอย่างขยัน ตั้งใจเรียน ภาคเพียรศึกษา ตามครรลอง ซึ่งมีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต
ปีไม่ละรางนี่จากนางไปไหน พี่รักเธอรักเธอมาจากใจ ไรต่อไรพี่มอไม้น้องนาง พี่จนไม่รวยก็เธอไม่โกง ตึงไรเงินทอง